สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้สาวออสิไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มากับเอื่อย ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เนาะ เฮากำลังขึ้นภู เพื่อไปหาหน่อไม้หาเห็ด เนาะ
ดอกไปเรื่อยได้เนี่ย
นี่สาวออก็ฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เย็นเย็น
<laughs> เฮ้ย ไปเบิ่งกันเด้อนะพี่น้องเนาะตอนนี้สาวออกำลังต้มหน่อไม้ นี่ก็อยู่กับแม่อูเนาะจืดแต่ว่าอู
จักและกินเบิ่ง
นี่เนาะพี่น้อง ลายอีดีพี่น้องเอ้ย
โดนไผ่เอาโดนไผ่เอาเนาะ
นุ่น นี่ก็มีเฮ็ดน้ำ
ลงไว้ไฟเด้
อันนี้อูเรากำลังสิแกงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เขาจะเอาลง
บอกไผ่
ยูทูบ เขาเฮ็ด YouTube นี่เนาะพี่น้อง อูเราซิมว่ามันจืดแต่บ่เนาะจืดแต่บ่
จักแล้วเฮ้ย
<laughs>
คือได้
นอถาเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาสิแกงหน่อไม้
ข้า
อืม นี่เนาะพี่น้อง อันนี้สาวออกับแกงหน่อไม้ไก่สิสุกเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บอีดี นี่โอ้ย
ใช่จะบ่เห็น ใส่แล้ว
ทั้งท่านได้ใส่เออใส่เฮ็ดเด้
แล้วแย่งจะพักกันแย่งนะหันเด้อ ใช่ดูใช่ดู
<laughs> ย่างแต่ว่าขะแยงเนาะนี่สาวออสิมาซีมอุ้ยหนาสิงอเลยพี่น้องเอ้ยหนางอแน่
ใช่จะบ่ ใช่แล้ว แบบเด้อ เกลือนะกูไปตามใจได้กูอยากมันเค็มกูว่า
อืม แซ่บอดีพี่น้อง แกงหน่อไม้ เป็นตาแซ่บอีดี
โลก ที่
อืม ถ้าอีกถ้าเบิ่งตอนเฮาสิพากันกินเนาะพี่น้องเนาะอืม กดโดด นี่เนาะพี่น้องไก่สิสุกนะ
ตัวนี้สิลวกเอาบ่
ต้นไผ่เป็นยังบ่ต้นมันยังหอม
อืม
เออสิโดนไผ่เอา
เฮาต้นเฮาหอมยังต้นไผ่
จะแซ่บอีดีมีทั้งเห็ดเนาะมีอันนี้เขาเอิ้นเห็ดสีเนาะพี่น้อง
มาโปงอย่างโลด อืมเนาะ
จะแซ่บอีดีเนาะ
โปงไม้บ่ปีก ฮะดูที่ได้ไข่
อู้
จ้างบ่ได้เค
เป็นตาแซ่บอีดีพี่น้อง
ฮะบ่ได้ใช้เกลือ ถ้าได้ใช้เกลืออ้าวบ่ใช่ ใช่
แกงหน่อไม้พี่น้อง
ใช่อีหน่อย ถ้ากินบ่
นะ
เขาตื่นมาแล้วเอาเกลือเขาเอาหอยสาว
มาใส่ดู แต่จะไม่เกพี่ของดัง
เขาบอกไปไปยอดไปบ่บ่ มันบอกกินเรียนมึงบ่
แม่จะก็ไรแน่
เอาจุ่มยันนอนขึ้น
แม่จะ
เนี่ยเราพยา
เออเรากระยางมันกิน
บ่กินก็บ่ได้อิ่มคือแกงหน่อไม้อะไรกินได้เลยเนาะ
แล้วมันบ่อยาก
บ่เรากินได้ก็บ่ได้ก็พอแล้ว
น่ะ เหล้าว่าลอกเหล้าบ่คือ
บางคนกินตัวหนึ่งหน่อย
ฮะบ่คือเหล้าเหล้าบ่คือหมูฮะแล้วเหล้า ไป
แกงหน่อไม้พี่น้อง
ยากอีหยังกล้องเขากล้องซื่อ
แกงหน่อไม้เป็นตาแสบอีดีเด้อ
มันไหนเงินมันก็แบ่งกันกับผู้คนเกิง
อืม
อือ
แสบบ่เอ้ยเดียม
แซ่บ
ฮะแซ่บ
ใส่กระปูน้ำน้ำแห้งแซ่บ
อืมเป็นตาแสบอีดีพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเออ แซ่บร้ายเขาหุ้งก็แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เออมีทั้งข้าวหุงมีทั้งข้าวเหนียวเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้เด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ้าว อ่ะ
หลายคนกินแสบอีดีพี่น้อง
ไผ่บ้าเขาหุ้งนะ
มือกล่องขอโตกินแกงหน่อไม้ก็ได้อพี่น้องเด้อ แสบอีดีเป็นตาแสบ
นำหมอเนื้อมันคือสิด้วย
ไม่ต้องเอามือ
อิ่มเด้อพี่น้อง มองแน่นี่เบิดแต่สาดแสบแสบแห้งอีดี
ว่าน้องหน่อยได้ท้องแผล
อื
อีหยังกับตัวคิวนี่ตัวคิวนี่ก็ถือว่า
มกินหลายคนนะพี่น้องนะมีทั้งข้าวหุง
ตัวใต้ตาใต้คิวค่ะ
อืม
ได้แล้วค่ะ
น้ำตัวบุก
แสบอีดีพี่น้อง
บอ
อืมกินแกงหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สะออกกินแกงหน่อไม้แล้วแล้ว ฝากเป็นกำลังใจสาวอหน่อยเด้อถ้ามักก็กดไลค์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ สาวอหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย